สวัสดีนะครับ ไม่ใช่ของใหม่นะครับ ของเก่า เอามารีวิวใหม่ ไม่เคยรีวิวนะครับ ของพวกนี้นะครับ ช่วงนี้โควิดไม่รู้จะทำอะไร จะถ่ายอะไรก็ไม่รู้จะออกไปยังไงนะครับ ไม่เสี่ยงนะครับ อยู่บ้านดีที่สุดนะครับ อันนี้จับของเก่ามารีวิวกันนะครับ Black and Decker นะครับ เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ พอดีมันผมใช้มานานแล้วนะครับ ปืนเนี่ยนะครับ ตัวปืนเนี่ย มันพังแล้วนะครับ ความจริงมันพังแล้วนะครับ ผมก็ถอดแก้ถอดซ่อมมาหลายรอบแล้วนะครับ มันไม่หายนะครับ แต่พอกดไว้เปิดสวิตช์มันใช้ได้ ผมก็เลยใช้แบบนี้มานะครับ ก็เลยเอาผ้าเทปเนี่ยครับ พันให้มันกดไว้ตลอดเวลาเลยนะครับ พันให้มันกดไว้ตลอดเวลา พอเราจะใช้นะครับ เราก็อาศัยเปิดสวิตช์ปิดเปิดเอานะครับ ใช้เราก็เปิดสวิตช์ปื๊ดมันก็น้ำก็ออกมาเลยนะครับ ก็ฉีดได้เลยนะครับ อันนี้เป็นตัวต่อของมันนะครับ ตัวต่อของมันนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ ผมได้ทำการเอามาล้างแอร์ที่คอยล์ร้อนด้านนอกนะครับ ล้างคอยล์ร้อนด้านนอก บังเอิญว่า โอลิงมันพังนะครับ โอลิงมันขาดนะครับ มันจะสวมอยู่ตรงนี้นะครับ ข้อต่อนะครับ มันจะสวมอยู่อย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ โอลิงนะครับ มันจะสวมอยู่อย่างนี้นะครับ นะครับ มันจะสวมอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นโอลิงอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันขาดนะครับ อันนี้ผมก็เลยแพ็คไปนะครับ พร้อมกับหัวสายตรงนี้นะครับ โอลิงหัวสายตรงนี้นะครับ ตัวเล็กนะครับ ก็คือมันก็ขาดเหมือนกันนะครับ มันเปื่อยแล้วนะครับ หมดสภาพนะครับ วันนี้เราก็เลยไปจัดหาชุดซ่อมแซมมันนะครับ ก็คือไปซื้อโอลิงมาใหม่นะครับ ไปซื้อโอลิงมาใหม่นะครับ เป็นตัวนี้กับตัวนี้นะครับ อ้าวโลนนะครับ นี่ครับ ตัวเล็กนะครับ อันนี้เป็นตัวใหญ่นะครับ ซื้อตามร้านขายอะไหล่รถยนต์ก็ได้นะครับ มีขายนะครับ ก็ได้ชุดซ่อมมาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ครับเราก็ใส่เข้าไปตรงนี้เลยนะครับ โอลิงใหม่ไม่ต้องกลัวขาดนะครับ มันเหนียว เนี่ยครับ เสร็จแล้วนะครับ ได้ของใหม่แล้วนะครับ เมื่อวานน้ำรั่วออกช่องนี้นะครับ เพราะว่าปืนมันต่อกันนะครับ เนี่ยครับ เป็นข้อต่อต่อกันนะครับ ถ้าโอลิงไม่สนิทน้ำจะออกตามร่องตามรอยอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้โอลิงนะครับ มันก็เป็นตัวขันนะครับ พอดีว่าเมื่อวานนี้ครับ พอล้างแอร์แล้วนะครับ ก็เลย มันลำบากครับ ปืนยาวนะครับ วันนี้นะครับ ก็เลยไปจัดมาใหม่นะครับ หนึ่งตัว เป็นปืนของบอสนะครับ ปืนของบอสนะครับ ใหม่กริบเลยนะครับ ซีลยังไม่ได้แกะเลยนะครับ เพิ่งไปซื้อมาเมื่อสักครู่เนี่ยครับ แล้วก็อีกตัวนะครับ คือมันเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวกรองน้ำด้านหน้านี้นะครับ ก็คือใส่ด้านหน้านี้ครับ พอดีไอ้ตรงนี้นะครับ ใช้ไปนานๆนะครับ มันจะแตกนะครับ มันจะแตกตรงขอบเกลียวเนี่ยครับ ยิ่งเราขันแน่น ขันแน่น ขันแน่นเข้าไปนะครับ ขันจนสุดแล้วแน่นเข้าไปอีกนะครับ มันก็จะแตกง่ายขึ้นอีกนะครับ เพราะว่าเวลาเราลากสายยางมันก็จะโยกไปโยกมาด้วยนะครับ วันนี้ผมก็เลย อะแดปนะครับ เปลี่ยนนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เป็นตัวนี้แทนนะครับ เป็นหัวทองเหลืองไปเลยนะครับ เราก็มาถอดแกะกันเลยครับ นี่ครับ เป็นหัวทองเหลืองใส่เข้าไปแทนเลยนะครับ แล้วก็ปกติมันจะมีปัญหาเรื่องน้ำรั่วตรงนี้บ่อยนะครับ เวลาเราเสียบสายยางนะครับ ก็เลยอะแดปตัวนี้มาอีกตัวนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ใส่อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ใส่สายยางต่อออกมานะครับ ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นเกลียวนะครับ เราเอาสายยางสวมปุ๊บ เอาสายยางใส่เข้าไปในนี้ก่อนนะครับ แล้วก็สวมเข้าไปในนี้ แล้วก็เอาตัวเกลียวนี้ล็อกเลยนะครับ นะครับ อุปกรณ์ของเราวันนี้ก็จะพร้อมแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ โอลิงด้าน ด้านไหนเอ่ย น่าจะด้านนี้เลย โอเค ด้านนี้ก็เปื่อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนทั้งคู่เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ของใหม่เข้าไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ มาดูปืนบอสกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใส่น้ำยานะครับ สำหรับใช้ล้างรถนะครับ นี้นะครับ ตัวเจ้าปืนบอสนะครับ ก็จะเป็นหัวแจ็คคอนเน็กตัวนี้พอดีนะครับ นี่ครับ ก็จะใส่หัวแจ็คนี้ได้พอดีนะครับ แล้วเวลาเอาออกนะครับ ก็เกี่ยวนี่มานะครับ แล้วก็ดึงออกนะครับ แค่นี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวปลดล็อกนะครับตอนใส่อัดเข้าไปเลยนะครับปึ๊บให้ดังแก๊บอย่างนี้นะครับ มันก็จะอยู่แล้วนะครับ ไม่ไปไหนแล้วนะครับ พอเราออกนะครับ เราก็กดตัวนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกนะครับ แค่นี้นะครับ ปืนตัวนี้นะครับ ก็จะปรับองศาได้นะครับ จะเป็นตรง เป็นเฉียงขึ้นข้างบน หรือว่าลงข้างล่าง เฉียงแค่นี้ก็ได้หมดนะครับ เวลาเราฉีดในซอกในมุมนะครับ มันก็จะทำความสะอาดได้ดีนะครับ ส่วนฐานน้ำยานะครับ มันก็จะอยู่ที่ใส่ตรงนี้นะครับ ช่องตรงนี้นะครับ เป็นที่ใส่ฐานน้ำยานะครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวฉีดน้ำยานะครับ ถ้าเราไม่ใช้นะครับ เราก็ถอดออกนะครับ แค่นี้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ